สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงเรื่องราวรวมๆนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ ความรักนะคะแบบคร่าวๆ แบบพลังงานรวมๆ แบบรวมธาตุแบบรวมราศีให้กับกลุ่มชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำก็จะมีชาวราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีพิจิกนะคะ ในเรื่องของการงานของราศีมีน ดาวการงานคือดาวพฤหัส สถิตอยู่ที่ภพ ตนุนะคะ การงานของชาวราศีมีนสำหรับท่านใดที่คิดที่จะเริ่มต้นนะคะ หางานใหม่ หรือว่าทำงาน ธุรกิจนะคะใหม่ๆ ก็สามารถทำได้เพราะว่ามีดาวพฤหัสนะคะเป็นผู้ใหญ่เนาะสนับสนุนในเรื่องของการงานนะคะ สำหรับราศีกรกฎ ดาวการงานของชาวราศีกรกฎคือดาวอังคารสถิตอยู่ที่ภพกัมมะนะจะมีความขยัน ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความกระตือรือร้นในงานที่ทำในสิ่งที่ทำนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจใดๆก็ตามนะ ท่านจะมีความขยันนะ กระตือรือร้นนะ ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ ใฝ่ศึกษาหาความรู้นะคะ หรือว่าใฝ่หางานที่จะมาเพิ่มรายได้ นะคะ ส่วนราศีพิจิก ดาวการงานคือดาวอาทิตย์นะคะ สถิตอยู่ที่ภพสุภะสำหรับท่านใดที่คิดที่อยากจะทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะ หรือว่างานธุรกิจออนไลน์ต่างๆนะ สามารถทำได้นะคะ เป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมให้ท่านได้นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆที่ดีนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าไปสมัครงานต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดได้ด้วยนะคะ หรือว่าใครที่จะคิดจะย้ายงานนะคะ มีโอกาสที่จะ เปลี่ยนแปลงย้ายงานนะคะ มีตำแหน่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะสำหรับข้าราชการทหารนะคะ ก็มีเหมือนกับว่ามีผู้เสนอ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของการที่เสนอตำแหน่งใหม่ๆเข้ามาให้กับชาวราศีพิจิกได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูคำแนะนำ ในเรื่องของการงานนะคะ ของกลุ่มชาวธาตุน้ำนะคะ สำหรับใคร ที่คิดที่อยากจะ ทำงานนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับงานสื่อสารงานออนไลน์ งานธุรกิจใหม่ๆ เพื่อ เพิ่มเติมเสริมรายได้นะคะ ที่คิดอยู่ก็จะมีการเริ่มต้นทำนะคะ ที่กำลังจะ ทำก็เหมือนกับว่ามีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนสามารถทำได้นะคะ โดยการที่เหมือนกับว่าศึกษาหาความรู้นะ มีเหมือนกับว่าพอคิดที่จะเริ่มลงทุนแล้วเนี่ยนะคะ โอกาสดีๆนะคะ มีกำลังหนุนจากดวงดาวด้วยนะ จากผู้ใหญ่นะ ให้คำช่วยเหลือคำสนับสนุนนะคะ ในด้านของการที่แบบว่าสื่อสารออนไลน์ต่างๆ ในด้านของคำพูดด้วยก็ได้นะคะ ใครที่อยากจะทำธุรกิจออนไลน์นะคะ หรือว่าขายออนไลน์เนี่ยนะคะ คือสามารถทำได้เนาะนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการเงินของชาวธาตุน้ำ การเงินของชาวธาตุน้ำราศีมีนนะคะเป็นดาวอังคารสถิตอยู่ที่ภพกดุมภะ นะคะ ภพการเงินนะคะคือมีเงินเข้ามานะหลั่งไหลเข้ามาโดยกำลังกายกำลังใจนะคะ โดยธุรกิจที่ท่านเพิ่งเริ่มลงทุนใหม่นี่แหละนะคะหรือว่าท่านใดที่อยากจะลงทุนก็ทำได้นะคะโดยการนำเงินเก่ามาหมุนเวียนนะคะ ส่วนราศีกรกฎนะดาวการเงินนะคะสถิตอยู่ที่ภพตนุนะเป็นดาวอาทิตย์ นะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะการเงินมาทับตัวท่านแล้วการเงินมาถึงตัวท่านแล้วไม่ว่าท่านคิดอยากจะเริ่มต้นลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะหรือว่าเริ่มต้นหางานใหม่เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆก็สามารถทำได้การเงินมาทับตัวท่านตำแหน่งมาทับตัวท่านมีผู้ใหญ่เสนอแนะให้ท่านไปรับตำแหน่งใหม่ๆนะคะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยในกลุ่มข้าราชการทหารนะคะในราศีกรกฎ นะคะส่วนราศีพิจิก ดาวการเงินนะคะ คือดาวพฤหัสนะเป็น ดาวที่มาส่งเสริมช่วยเหลือในเรื่องของการริเริ่มนะลงทุนนะคะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนนะคะไม่ว่าท่านจะลงแรงลงทุนนะคะนำเงินเก่ามาทำธุรกิจใหม่ๆก็มีผู้ใหญ่มาร่วมหุ้นลงทุนด้วยนะคะมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะให้ความช่วยเหลือให้เงินสนับสนุนหรือว่าท่านใดที่คิดที่อยากจะไปขอเครดิตกู้ยืมเงินสินเชื่อต่างๆก็มีโอกาสนะคะผ่านนะคะอนุมัติได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำในเรื่องของการเงินของกลุ่มชาวธาตุน้ำนะคะเป็นพลังงานรวมๆนะคะเป็นคำแนะนำรวมๆนะคะ สำหรับท่านใดที่กลุ่มชาวธาตุน้ำเป็นคนทางไกลนะที่คิดอยากจะไปหางานใหม่ นะคะเป็นการที่แบบว่าจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคอดทนนะก่อนที่จะได้งานที่ดีๆนะรายได้ที่ดีๆหรือว่าสวัสดิการดีๆนะท่านจะต้องหาก่อนนะคะไม่ใช่เหมือนกับว่า เหมือนกับเจอที่ไหนก็ทำที่นั่นนะคะก็ไตร่ตรองดูก่อนว่าสวัสดิการบริษัทแห่งนั้นที่รับท่านเข้าไปทำงานเนี่ย จะมีสวัสดิการใดๆให้ท่านบ้างนะคะอย่าเพิ่งรีบไขว่คว้านะท่านมีโอกาสที่จะมีบริษัทดีๆนะคะมาให้ท่านเลือกด้วยนะคะสวัสดิการดีๆนะมีรายได้ ดีๆเข้ามาให้ท่านนะ รอดูนะคะ สำหรับท่านใดที่เหมือนกับว่าไปขอพรหรือว่าหวังในเรื่องของ การเงินหรือว่าการงานเนี้ยมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนหรือว่าคู่ครองคนรักนะคะหาเงินหางานหรือว่าแนะนำงานประจำให้ทำได้ด้วยนะสำหรับใครที่ตกงานหรือว่าต้องการเปลี่ยนงานใหม่นะคะโดยใช้ ญาตินะคะหรือว่าคนรู้จักนะคะแนะนำให้ทำงานบริษัทที่ดีๆสวัสดิการดีๆให้กับกลุ่มชาวธาตุน้ำเนาะนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ในกลุ่มชาวธาตุน้ำโชคลาภของชาวราศีมีนนะคะ เป็นดาวพฤหัสเนาะ ก็ดาวพฤหัสมาทับตัวท่านแล้ว โชคลาภไม่ว่าท่านจะหวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคเก็งกำไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนท่านก็ควรจะไปซื้อนะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับคนที่มีอายุมากกว่านะคะ หรือว่าอาจจะมีโชคลาภกับผู้ใหญ่นะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้ตัวเลขเด็ดๆนะคะ หรือว่าให้ โชคลาภนะคะแนะแนวทางให้ท่านด้วยนะคะ ก็ซื้อกับคนที่มีอายุมากกว่าเนาะนะคะ ส่วนราศีกรกฎ โชคลาภของท่านนะคะ คือดาวศุกร์นะสถิตอยู่ที่ภพสัจชะ โชคลาภของท่านก็จะมาจากเพื่อนฝูง เพื่อนที่ทำงาน หรือว่าการเดินทางระยะใกล้ๆนะไปเสี่ยงโชคนะคะ ซื้อกับคนที่อยู่ใกล้ตัวนะซื้อกับคนที่รู้จัก ซื้อกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าฝากเพื่อนร่วมงานไปซื้อนะคะ ก็มีโอกาสได้รับโชคลาภหรือว่าโชคลาภของท่านนี้คืออยู่ใน ตัวเลขที่เกี่ยวกับ วันเดือนปีเกิดของท่านเองนะคะ หรือว่าเลขทะเบียนรถอะไรประมาณนี้เนาะที่ท่านเหมือนกับว่าใช้เป็นยานพาหนะในการเดินทางใกล้ๆเนาะนะคะ ในกลุ่มของราศีพิจิกนะคะ คนที่ชอบเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะคะ ก็เป็นดาวพุธนะคะเกี่ยวกับ สถิตอยู่ที่ภพกัมมะนะคะ เป็นสถานที่ทำงานหรือว่าท่านควรจะเสี่ยงโชคกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานหรือว่าตัวเลข เลขที่สถานที่ทำงานด้วยก็ได้นะคะ ก็จะมีโอกาสในเรื่องของการลุ้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะ โชคลาภเนาะ เป็นการที่กลุ่มชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ คือมีความสุขนะคะ ในวันที่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มีโอกาสได้ลุ้นนะคะ ก็ แต่ละดวงดาวนะคะ สถิตอยู่ที่ภพที่ดีนะ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะ ในการที่แบบว่าไปซื้อ หวยรวยเบอร์อะไรประมาณนี้ก็ระวังในการที่แบบ เราอาจจะซื้อตัวเลขที่เราชอบ แต่บังเอิญว่า ไปตรงกับตัวเลขที่เจ้ามือเขาล็อกหรือว่าอั้นไว้หรือว่าไม่รับอะไรประมาณนี้ก็ระวังในส่วนตรงนี้นะคะ แต่ว่าท่านก็มีโชคนั่นแหละ นะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะปิดกั้นตัวท่านเองคือ ท่านอาจจะ ซื้อน้อยเกินไปนะคะ ทั้งๆที่ท่านมีโชคลาภมาถึงตัวท่านแล้วเนาะ คือบางคนบางท่านก็อาจจะกลัวว่าอาจจะไม่ถูกอะไรประมาณนี้ สิ่งที่ท่านได้นะ คือเป็นโชคลาภที่ ก้อนใหญ่เลยทีเดียวในกลุ่มของชาวธาตุน้ำนะคะก็สำหรับท่านใดที่มีเงินลงทุนเล็กน้อยก็ซื้อเพียงเล็กน้อยนะคะแต่ก็มีโอกาสถูกนั่นแหละนะคะก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุญเก่าด้วยนะคะการทำบุญทำทานด้วยนะคะแล้วก็พื้นดวงส่วนตัวของแต่ละบุคคลแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะในการเสี่ยงโชคนะอาจจะบางคนบางท่านคือ มีบางสิ่งที่มันปิดกั้นอยู่นะคะมีความตระหนี่ถี่เหนียวในตัวท่านเองด้วยนะคะก็ระวังนะคะสำหรับท่านใดที่มีโชคลาภก็อย่าลืมแบ่งเงินจำนวนเงินไปทำบุญนะคะเพื่อหนุนนำดวงชะตาแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าบุญนะคะ ให้หนุนใน โชคลาภในเดือนถัดไปได้ด้วยนะคะลดการตระหนี่ลดการถี่เหนียวของตัวท่านเองนะคะทำบุญบ้างหนุนนำดวงชะตาของท่านบ้างนะคะก็เป็นแนวทางนะคะส่วนในเรื่องของความรักเรามาดูกันในกลุ่มของคนโสดและ ในเรื่องของความรักว่า คนโสดระวังปัญหานะคะคำพูดคำจากับคู่ครองคนรักคนที่เหมือนกับว่าจะมีพลังงานของคนเก่า นะให้ มุนเหมือนว่า กลับมานะกลับมาได้พูดคุยกันนะคะกลับมาได้เคลียร์กันกลับมาได้สื่อสารพูดคุยกันระวังในเรื่องของการที่แบบจะพูดเรื่องราวเก่าๆอดีตเก่าๆนะคะเป็นเหมือนกับว่าคำพูด มาทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันก็ทำให้คนรักเก่า ไม่ชอบนะคะเกลียดขี้หน้าอะไรประมาณนี้เนาะระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะสำหรับคนโสดเนาะนะคะแทนที่เหมือนกับว่าจะมีความสุขเกี่ยวกับคนรักเข้ามานะเผอิญนะคะคือพูดออกไปโดยไม่ทันคิดนะอาจจะทำให้คู่ครองคนรักโกรธนะคะแล้วก็หายหน้าไปอะไรประมาณนี้สำหรับคนโสดเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันคนมีคู่ล่ะ แนะนำนะคะคนมีคู่จะมีความสุขนะคะ กับคู่ครองคนรักคู่ครองคนรักจะเอาใจใส่คู่ครองคนรักจะ ดูแลช่วยเหลือนะคะคู่ครองคนรักจะเหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงนิสัยเปลี่ยนแปลงอารมณ์นะคะจากที่แบบว่าเคยโมโหร้ายใส่ ชาวธาตุน้ำนะคู่ครองคนรักจะเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันนะคะเป็นความรักที่มันผูกพัน นะคะทดแทนเติมเต็มในช่วงระยะเวลาที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยที่จะโรแมนติกในกลุ่มของคนรักชาวธาตุน้ำนะจ๊ะ จะเป็นความรักที่มันมีความสุขนะ ก็เป็นคลิป คร่าวๆเป็นพลังงานรวมๆนะคะอ่านตามหน้าไพ่นะจับได้ไพ่ใบไหนออกมาก็อ่านแบบนั้นนะคะฉะนั้นก็เป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ